ตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้คนซื้อแล้ว วันนี้จะไปส่ง ตัวนี้ให้เขา ตัวนี้เป็นตัวที่สวยงาม เขาซื้อแล้ว วันนี้ประมาณสิบโมงจะไปส่งให้เขา อยู่ที่สถานี รถไฟ ตัวนี้ครับ ใครที่ชอบตัวนี้ก็จะไม่ได้แล้วครับก็จะไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีเจ้าของแล้วเจ้าของก็ซื้อไปแล้ว ตัวนี้สวยงามจริงๆครับ สวยงามมาก มีคนซื้อแล้วครับโอ้โหเสียดาย เสียดายมากเลยครับเสียดายจริงๆเลย เสียดาย เสียดายไก่ตัวนี้ นี่ครับโอ้ เสียดายมากครับตัวนี้ ตัวนี้เสียดายจริงๆครับ มีคนซื้อแล้วครับโอ้โหเสียดาย ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีครับจะไปส่งให้เขา ไปส่งให้เจ้าของผู้ใหม่ ตัวนี้จะย้ายไปที่อื่นแล้วครับตัวนี้ คนซื้อแล้วจะย้ายไปที่อื่น จะไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่อื่น อยู่ที่ภาคเหนือครับไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่ภาคเหนือ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดี เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดครับตัวนี้ เอาไปต่อเนี่ยถือว่า ได้ผลแน่นอนครับตัวนี้